สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้รายการมองโลกแบบวิกรมนั้นมานั่งอยู่ในเขาเรียกว่าวิทยาลัยดนตรีและก็เต้นรำเรียกว่านาฏศิลป์นะครับของมองโกเลีย วันนี้นั่งอยู่ใกล้ผมนี่นะครับเป็นอาจารย์นะครับ ซึ่งเป็นชาวมองโกเลียชื่อโบยาคิส คิชิกนะครับแล้วก็อันนี้ก็เป็น นักเรียนซึ่งจบดนตรีนะครับชื่อเทโมจิน วันนี้เรากำลังอยากจะคุยกันเรื่องของดนตรี ของมองโกเลีย เพราะว่ามองโกเลียนั้น หลายๆคนจะมองว่าอาจจะเป็นชนชาติชนเผ่าเล่ร่อน แต่จริงๆแล้วมองโกเลียนั้นมีวัฒนธรรมมาหลายพันปีเลยทีเดียว ที่เราได้ยินอยู่ตอนนี้ก็คือเขาเรียกว่าโมรินฮู โมรินฮูนั้นถือว่าเป็น เหมือนกับไวโอลิน ของชนชาติมองโกเลีย อันนี้ถือว่าเป็น เครื่องดนตรีของชาวมองโกเลีย โลกให้ความสำคัญแม้กระทั่งยูเนสโกก็ได้ประกาศแล้วนะครับว่าอันนี้เป็นทรัพย์สินนะครับของโลกยูเนสโกให้การรับรองไปแล้วถามว่าวันนี้ทำไม คนถึงเลือก แล้วก็ มองว่า เครื่องดนตรีอันนี้มีคุณค่านะครับเพราะว่าสายเอ็นที่ทำอยู่บริเวณนี้นะครับเป็นสายเอ็นที่เขาดึงจากม้าตอนเวลาม้ายังมีชีวิตอยู่นะครับเขาบอกว่าเวลาดึงสายเอ็น เอาหางม้ามาทำเป็น เอ็นตรงเนี้ย ถ้าเกิดว่าไปเอาม้าตายแล้วนะครับเสียงมันจะไม่เหมือนกับ ม้าที่มีชีวิตอยู่ ถ้าเราจะมาพูดนะครับว่าทำไมมองโกเลียถึง มีเพลงมีอุปกรณ์ดนตรีที่น่าสนใจอย่างนี้เป็นเพราะว่ามองโกเลียนั้นมีความผูกพันกับม้าครับดูสิครับเครื่องดนตรีอย่างนี้โมลินฮูเนี่ยก็ยังมีหัวม้าเลยแล้วมีหางม้านะครับแล้วก็มีคนขี่ม้า อะไรก็แล้วแต่ที่ในมองโกเลียล้วนแต่เกี่ยวกับม้าทั้งสิ้น ดนตรีเครื่องดนตรีของมองโกเลียนั้นใช้สำหรับเพื่อที่จะทำให้คนมองโกเลียนั้นมีความมุ่งมั่น กล้าหาญทำให้ทหารมองโกเลียนั้นมุ่งไปข้างหน้าได้ไกลอย่างเหลือเชื่อโดยที่ไม่มีชนชาติไหนนั้นไปได้ไกลอย่างนั้นนั่นก็คือส่วนหนึ่งของดนตรีมองโกเลียนั่นเอง ประวัติศาสตร์ของเขายิ่งใหญ่มากครับเราดูจากดนตรีดูจากการแต่งกายของเขาสะท้อนถึงอดีตสะท้อนถึงประวัติศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่แล้วคนไทยเราเล่าครับ ทำไมเราไม่สามารถที่จะสะท้อนสิ่งเหล่านี้ให้ชาวโลกเขาได้รับรู้บ้างครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชมรายการมองโลกแบบวิกรมแล้วพูดกันใหม่ครับสวัสดีครับ